สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับผม ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ สำหรับฮานอยปกติเมื่อวานเด่น เจ็ด เด่น สี่ มาทั้งคู่นะครับ เสียดายเหมือนกันที่เขาแยกร่างกันนะครับ แยกกันไปบนร่าง มี สอง เจ็ด ไปคู่นะไปไปทางนะครับ <laughs> ก็มี เจ็ด สี่ มา หก สี่ แต้มเดียวครับ ขาเจาะต้องขอไปครับ ขารูดขาวิ่งรอดนะครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้สำหรับฮานอยปกติชอบอะไรเอ่ย ชอบศูนย์ครับ เด่นสุดศูนย์ครับ วิ่งบนรูดล่างศูนย์นะครับ เลขที่ผมจะวางถ้าท่านชอบครับ ตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้ามีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ เด่นสุดศูนย์นะครับ ศูนย์ เจาะครับผม ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ครับ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก นะครับ ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด หกเจ็ด ครับ ร้อย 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 ขอดูแป๊บนึงครับ มัดเจ็ดเข้าไปครับ พูดถึงสามเจ็ดก็สวย พูดถึงสามเจ็ดก็สวยนะ พูดถึงเนี่ย เอานี่เนี่ยนะครับ สามตัว ใครเล่นสามตัวก็เอาเจ็ดไปมัดครับ ถ้าอยากแตกตรงเล่นสามกลับหกกลับไปนะครับ